อันนี้ตั้งใจมาแล้วแหละเมื่อวานก็ขับมา <coughs> จะมาหาเรานี่แหละเจ้าของเดียวกันใช่ปะล่ะ
เจ้าของเดียวกัน
อยู่ที่ตาก
แม่สอดตากนะ
แม่สอดตาก ทางนู้นเขาเล่นเป็นพวกมิตซูเห็นใช้เยอะแล้วเอาไว้มันเป็นโฟวินไง
อ
เอาไว้เข็นพวกกะหล่ำเข็นอะไรอย่างเงี้ยทางนู้นนะเขาจะทำกะหล่ำน่าจะใช่เพราะเมื่อก่อนไปเที่ยวกันบ่อยอยู่ทางแม่สอดตาก
ืม อืม อืม
สมัยนู้น อันนี้คือน้ำดันเดี๋ยวพามาดูวิธีการแก้น้ำวิธีการดูว่าน้ำดันยังไงเพราะ FC อ่ะ ใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยก็ ไม่รู้ว่าน้ำดันดูกันยังไงนะเดี๋ยวเราดูอย่างนี้เลย แต่วิธีการแรกคือให้หาผ้ามาผืนหนึ่งนะครับบอกวิธีก่อนเดี๋ยวมือบางคนมือบาง
อืม
ไม่ได้เป็นเหมือนมือช่างมือหนาๆอย่างเงี้ย ให้หาผ้ามาแล้วก็โปะก่อนแล้วก็เปิด ถ้าเขามีกำลังอัดจริงๆเขาพุ่งออกมานี่เลยนะ save ไว้แต่เดี๋ยวช่างจะเปิดอย่างนี้ มือพยายามกดไว้อย่าถ้าเขาดันพยายามอย่าให้เขาดันมือเราได้กดมือเราได้นี่เห็นไหมเขาเดือดพอปุ๊บให้กดไว้เห็นไหม กดไว้แต่ถ้าเราเปิดมันจะพุ่งพรวดออกมานี้เลย จะพุ่งขึ้นมานี่เลยแล้วโดนเราหมด
เปิดใครเปิดเป๊ปซี่นะ
เหมือนเราเขย่าขวดแบบซี่แล้วเปิดมันจะไปพุ่งออกงั้นนี่คือวิธีการดูน้ำดันนี่รถใหม่มากนะเนี่ยเสียงแบบกริบเลยนะเดี๋ยวดูเลขกิโลแป๊บนึง
แต่ลูกค้าเขาว่าเพิ่งไปทำเครื่องมาช่างโหน่ง
โอ้รถ108,000
รถใช้หนักแน่
รถใช้หนัก คือมิตซูที่มันจะพังเนี่ยซื้อมามันไม่ใช่ว่าพังง่ายๆทีเดียววิธีการพังเนี่ยคือน้ำมันจะดันก่อนเครื่องไม่พังหรอก
ๆอืม
แต่บางทีอู่ที่เขาไม่รู้นะเขาอาจจะไปรื้อเครื่องนะแล้วไม่ยอมแก้น้ำดันมันก็จะพังรอบ2รอบ3รอบ4ตามมา แล้วความกดดันมันก็จะมาสู่อู่เราว่าเราจะต้องทำให้จบ นะครับรถ แก้มาแล้วหลายรอบไม่จบนู่นนั่นความกดดันมันอยู่ที่เราละทีนี้ อันนี้ให้ดูอย่างนี้เลยนี่วิธีการดูน้ำดันในต้านจะเป็นลักษณะนี้ครับ เป็นลักษณะนี้เลยเป็นไข่ปลาเป็นฟองฟอดอันนี้คือน้ำดันแน่นอน 1,000,000% เนี่ยฮะ บางคนถามว่า ทำไมมันถึงดันก็คือมิตซูเนี่ยมันเป็นโรคประจำตัวของเขาไปแล้วนะครับซื้อมิตซูมา ไม่ดราม่านะอาจจะแถมแบบว่าน้ำดันมาให้ในตัวอยู่แล้ว แต่อันนี้ขึ้นอยู่การใช้งานเพราะว่ารถคันนี้เขาใช้งานอยู่บนดอยนะครับเขาต้องใช้รอบสูงตลอดเวลา เครื่องมันจะดันเร็วกว่าชาวบ้านหน่อยแต่วิ่งพื้นราบอาจจะใช้ได้5 ปี 10 ปีเขาอยู่ได้เขาได้นะ ประมาณนี้
ก็เดี๋ยวฝากไว้ตรงนี้นะคะขอบคุณลูกค้านะคะจากจังหวัดตราดนะหนูไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรตราด
ตาก ไม่ตราด
แม่สอด
ตราดมันอยู่ใช่มันอยู่ทะเลนู้นตราดนี่มันตากตออากอตาก
อ่ะโอเค
เดี๋ยว
แต่เถียงกันทุกวันนะคะ
เห็นตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมาแล้วลูกค้ามันจะตากก็ไปเรียกตาดเดี๋ยว FC เขาก็จะบอกตากไม่ใช่ตาด
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะโหน่งดีเซลแรงดีดีไม่มีทรยศสวัสดีค่ะ